เราอยู่ใน Nintendo World ครับทุกคน ในสถานที่แห่งนี้ Super Nintendo World ทุกคนคือศัตรูของผม รวมถึงทุกๆคนในที่แห่งนี้ เพราะว่าพวกเราทุกคนจะต้องเก็บเหรียญแข่งกัน แล้วมันมี ranking วัดว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่ง ตอนนี้อันดับผมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กายหงิดโนหนึ่งของอิง
อยู่ที่หกพันสองร้อยยี่สิบหก
และไอ้เหยาอันดับ สามพันหนึ่งร้อย กว่าๆอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเชี่ย สองหมื่นแต้ม
จะตามทันเหรอกายหงิด
ทันอยู่แล้ว วันนี้พวกเราจะขึ้น top สิบกัน
จะบ้าหรือไง ก็มาดิมาตบไม่ล่วงเลยกลัวกอเลสเก่ากอเลสมาริโออ่ะ
ไปครับแยกย้ายกันไปเก็บเหรียญ แล้วมาแข่งกันว่าใครจะได้อันดับมากที่สุด หนึ่ง โดยเราสามารถเก็บเหรียญทำคะแนนได้จากพวกกล่องหม่งพวกนั้นนะครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหม และอันบนสุดกูจะไปหม่งยังไงวะป่ะลุย
ตอนนี้เราเป็นตัวโยชินี่เดี๋ยวแปลเราเป็นไข่ป่ะข้างบนเราก็เป็น โยชิเราจะไปมุงมุงข้างล่างก่อนนะครับส่วนข้างล่าง ต้องทำเวลาหน่อยแล้วไกลหงิดแซง
เอาละทุกคนก่อนที่เราจะก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งของ Super Mario World เราปล่อยให้พวกเพื่อนๆเราเก็บคะแนนกันก่อนเลยครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับทุกคนนี่เป็นขนมปังลูกตัวเต่าอ่ะนะ อืม เป็นไส้ยากิโซบะชีส
ทุกคนคะก็เดี๋ยวตอนเนี้ยคนอื่นเขาไปเก็บเหรียญกันแล้ว ส่วนอิงเดี๋ยวขอไปดู souvenir ก่อนดีกว่า ไปเร็ว
ไปดูอะไรนะพี่อิง
souvenir
เจอเป้าหมายแล้ว ตอนนี้ผมมี หกร้อยหก คะแนน มาดูกันว่า one hit จะได้กี่แต้ม กดดูกันครับ ได้กี่แต้มทุกคน โอ้ หนึ่งแต้ม ไอ อันดับที่หนึ่ง ไอนาฬิกาที่หล่นเมื่อกี้เป็นนาฬิกาไว้เก็บแต้มนะครับทุกคน ถ้าเกิดเราไม่มีนาฬิกานี้ระบบก็จะนับแต้มให้เราไม่ได้ และข้างหน้ามีอะไรตบมือกันพร้อมเพรียงมากครับทุกคนมาดูกันฮะ อ๋อ มีมาริโอตัวจริงนะครับผมไม่ใช่ของเก๊แบบนี้กำลังเต้นอยู่กับหลุยส์วิสตอง โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ฮ่อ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  เราไปลุยกันต่อกับมาริโอจีนแดงคือสถานที่อย่างนี้มันกว้างใหญ่มากครับเพื่อนๆดูดิ โอ้โหระหว่างที่ผมไล่เก็บแต้มผมจะพาเพื่อนๆเดินชมกันด้วยนะครับผมพาทัวร์ว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้เป็นห้องน้ำ มาตรงนี้เป็นคาเฟ่ รู้สึกเหมือนอายุสิบสองอีกครั้งเลยนะครับเพื่อนๆและข้างหน้าผมเป็นไดโนเสาร์โยชิผจญภัยครับทุกคนคนต่อแถวกันเยอะมากเราลองขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับนี่ฮะ ผมอาจจะได้แต้มมากมายหลังจากที่ผมขึ้นไป ลุย
ข้างบนที่เคาะเต็มเลยแล้วก็มีกล้องส่องทางไกลด้วย คนเยอะมากโอ้โหตรงไหนเดียวเนี่ย
ถ้าผมอยากหม่งเอาแต้มตรงนั้น ต้องทำยังไงวะอันนี้ก็เป็นมุมสูงนะครับ จากระยะสายตาผม โอ้ มาริโอคาร์ทุกคนขับรถ แค่ทางเข้าก็อลังการแล้วน่าต้องปั๊มแต้มข้างในได้แน่เลยว่ะรอคิวสองชั่วโมง เอาไงดีวะเอาดีกว่าเผื่อได้แต้มเยอะทุกคนลุย อันนี้คือในโซนมาริโอคาร์นะครับทุกคน
ด่านนี้น่าจะเป็นด่านของด่านแจ็คพอตนะครับถ้าเราได้ หมุนได้ไข่ของโยชิน่าจะได้เหรียญเยอะมากต้องลุ้นให้แจ็คพอตแตก
ตัว L หรือเอามาริโอดี สีแดงจะว่ามาริโอหรือลุยจิ
จะว่าไปเก็บเหรียญไหมพี่อิงอะ
ฮะ
ไปเก็บเหรียญไหมพี่อิงอะ
เอ้ย เดี๋ยวดิขอดูก่อน เอาสีแดงหรือสีเขียวดีอะ
สีแดงสีแดง
โอ้ใครยิงกูใครยิงกู เก็บ item ไม่ได้ดาว เฮ้ยแจ็คพอตอะไรวะเนี่ยโอ้
อ่าครูเจอแล้วที่ปั๊มแต้มผมข้างหน้าเลยครับผม เฮ้อ อุ้ง อืม รองมันจะแง้มหัวคุณ แง้ม ข้างหน้ามีอะไรน่าสนใจครับ คนญี่ปุ่นนี่ friendly สุดเลยนะครับ แล้ว wait time ห้านาทีเท่านั้นโอเคสวย คือไม่ใช่แค่ในโซนแบบสวนสนุกอะไรแบบเนี้ยพวกแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ friendly มากเอาเฮียผิดทาง เอาไอ้เก้าไอ้สัสเพิ่งเห็น
นะต่อแถวฮะ
เจอรีว่ะทุกคนนั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือแบบร้านอาหารข้างทาง street food หรือว่าร้านอาหารในห้างคือแบบเขาจะยิ้มแย้มแบบตลอดเวลาเลยฮะไม่ใช่แค่ในสวนสนุกอย่างเดียว เป็นแบบ อะไรที่กูลมากชนมากับคู่แข่งโยชิหน่อยไอไดโนเสาร์ส้นตีน
เฮ้ยน่ารักตาย
<laughs> หนึ่งแต้ม เหมือนมันจะได้น้อยนะครับ เหมือนจะเป็นการสุ่มกาชานะผมว่า ปึ๊บ ฮะ zero
โอ้ zero
zero what thank you โอ้โหไอ้ ดวงกาชาอยู่มันของจริงจัดโอ้โห ผมว่าความฝันที่เราจะขึ้น top หนึ่งไม่สิ top ห้าสิบไม่เหลือแล้วโอ้โห เป็นล้านเลยเหรอพี่ พี่วูดเปกเกอร์ตึงจัดคะแนนเป็นล้านไอ้หลักหมื่นคือคะแนนของวันนี้วันเดียวตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบันส่วนไอ้คะแนนเก้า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 นั่นคือตั้งแต่เปิดมาครับผมก็คุณวูดเพคเกอร์ครับคุณใช้เวลาทั้งวัน กับการ อยู่ในซูเปอร์มาริโอแห่งนี้งั้นหรือ <laughs> Very good ครับผมคุณนี่แม่งตึงผมนี่ยอมรับคุณเลยเอาล่ะถึงเวลารำ ปึ๊บ และอันสุดท้าย ปึ๊บ จบแล้วเหรอ น่าได้มาล้านแต้ม ห้ากล่องเสร็จกู รู้สึกเหมือนสมัยหนุ่มๆที่นั่งเล่นเกมบอยคัลเลอร์ โอเคโอ้ย มึงอีกแล้วเอาแล้วมึงต่อแถวทำอะไรเนี่ย
นู่น
โอ้โห มันไปสายมินิเกมนะน้อง <laughs> เราอาสาเก็บแต้มให้น้องนะครับ <laughs> หมดแล้ว โอเค อาริกาโตน้องน่ารักมากไปรับกันต่อผมก็จะไม่สามารถถ่าย react น้องที่ฝากผมเก็บแต้มแบบเมื่อกี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นการ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและข้างหน้ามีอะไรน่าสนใจอีกละแต่เหมือนจะไม่ได้แต้มนะแต่ผมพาเพื่อนๆไปส่องดีกว่าว่าข้างในรูนี้มันเป็นอะไร มีอะไรวะ โอ้โห บังคับได้ด้วย อ๋อเป็นมินิเกมครับซูมเข้าซูมออกได้ทุกคนดูดิ แอบซุ่มดูไออิงอยู่ไหนวะ
お待たせいたしました。Thank you. ありがとうございます。いってらっしゃい。
โอ้ยจะถึงเวลานัดแล้วโหมัวแต่ดูของเล่นไปเก็บเหรียญกัน อุ้ยเริ่มจากอันไหนดีเนี่ย
Thank you เราโดนแซวตลอดทางเลยนะครับถึงความหล่อเท่แบบมาริโอเมาเหลอของเราอุ้ยข้างหน้ามีเจ้าหญิงครับทุกคน แฟนของเราปะเนี่ย มาดูครับ เพื่อว่าพวกเราสามตัวบาทใครจะมีอันดับที่สูงที่สุดแล้วแต้มแต่ละคนเท่าไหร่แต่ก่อนอื่นขอโมนะผมไปเล่น Kart Rider มามีถ้วย
กูก็ไปเล่นเหมือนกัน
เอ้า
เราไม่ได้เล่นนะ
เอาเหรองั้นแต้มเราก็จะฉีกหน่อยนะผมอยู่อันดับที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ของเซิร์ฟแต่ตอนแรกหวังจะเป็น top หนึ่งด้วยแต้มหกร้อยแปดสิบแปด
เฮ้ย หกร้อย
เออ
โอ้ยมึงสูงจังวะ
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวขอดูของอิงหน่อยสิ หน้าแบบนี้แต้มเป็นหมื่น โชว์เลย
เฮ้ย
ของอิง หกสิบหกหกสิบหกสิบ
เฮ้ยมึงไปทำอะไรกันมึงไปทำอะไรมา
เธอทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ช้อปปิ้ง
โอ้
โอ้โอเค
ยเฮีย
ช้อปปิ้งนะไม่น่าตึ้งตึ้งเธอได้หมกของมันป่ะ
มอง
อ่ะเรามาดูคะแนนของไอ้
ยักษ์
ไดโนอีกตัว
เอ้
มีถ้วยเหมือนกันแล้วแต้มอ่ะ
เนี่ย
เฮีย
เฮ้ยเป็นไง
เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดแต้ม
เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
top สองพัน
สายมินิเกมอะครับ
very good อ๋อมันเข้ามินิเกมเยอะผมทัวร์ชมอย่างเดียวไงโอเคสำหรับ part นี้เราเป็น top หนึ่งหรือว่ากอเดียนไม่ได้ครับผมเราเป็นได้เพียงแค่ top หมื่นทั้งสองคนส่วนนี่น่า top แสน
ไม่ไหว